สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมินยูสค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถสวยๆมาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะก็คือ Mitsubishi Pajaro Sport นะคะ เป็นตัว 2.5 GT นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2014 จด 2015 นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่เลย สวยๆนะคะ กระจังหน้าสวยๆ เป็นโครเมียมนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ตัวรถได้เป็นสีน้ำตาล สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย รถบ้านแท้นะคะ ใช้งานในครอบครัวนะคะ ทุกคนพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะ ที่เป็นรถบ้านแท้แนะนำคันนี้ให้เลย ราคา ที่ 515,000 บาทจ้า นี่เลย ไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วสวยๆ ใสๆ ไฟไม่เหลืองไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ อันนี้จะเป็นที่ฉีดล้างตาไฟนะคะ ทุกคน ซุ้มล้อนะคะ เป็นโป่งล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ ทุกคน สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางดันลอปนะคะ แม็กก็เป็นแม็กมิตซูบิชินะคะ หัวน็อต6รูเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ สวยๆนะ ยางก็เป็นยางปีใหม่ๆนะคะ ยางเป็นยางปี 2021 นะคะ ใช้ได้อีกนานนะคะ ซุ้มล้อเนาะไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะ ด้านข้างตัวรถมีบันไดข้างให้นะคะ เป็นบันไดข้าง 2 ตอนสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ทุกคนนี่เลย สวยมากนะคะ Mitsubishi Pajero 2.5 GT คันนี้เนาะรถบ้านแท้นะ กระจกข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ในตัวไม่มีรอยขูดขีดนะคะ แล้วก็ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ มือจับประตูสีโครเมียมให้เลยนะ ทั้ง 4 บานนะคะ ด้านข้างตัวรถสวยมากๆนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สภาพคือพร้อมใช้จริง ๆนะคะ คิ้วกันสาดเป็นแบบสีแดงชมพูนะคะ แบบนี้ Mitsubishi Motor นะคะ ทุกคนเดิมๆโรงงานให้เลยนะคะ นี่เลย เปิดมานะคะก็จะเจอกับเบาะหนังสีดำนะคะพี่ๆค่ะเบาะหนังสีดำนะ ตัวรถมีพนักพักแขนให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทุกคนพรมภายในนะคะ เจ้าของเดิมก็ปูมาให้แล้วทั้งคันนะคะพรมปูให้แล้วทั้งคัน แล้วก็นี่เลยที่วางแก้วนะคะ ทุกคนวางแก้วได้นะคะ ส่วนมากก็มินวางกุญแจนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็หัวเกียร์ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจระบบบิดหมุนนะจ๊ะนี่เลยกุญแจระบบบิดหมุนเสียบเข้าไป มาดู หน้าปัดเรือนไมล์กันรถคันนี้เนาะปี 14.15 ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 142,548 กิโลเมตรนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะทุกคนภายในสวยกริบนะคะรถบ้านแท้เนาะแล้วก็คือแบบเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะภายในยังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะคะพี่ๆขา นี่เลยกระจกนะคะที่บังแดดไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะบอดี้เดิมเนาะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจปาเจโร่คันนี้นะคะรถครอบครัว7ที่นั่งก็ทักน้องมินมาได้เลยนะคะ นี่เลย สวยๆนะหัวน็อตซอกประตูต่างๆนะคะสวยกริบทั้งคันคันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดเนาะมินก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะสามารถทักมาได้เลยนะคะต่างจังหวัดซื้อได้นะคะใครว่าไม่ได้ต่างจังหวัดซื้อได้นะทำจองเข้ามา 1,000 บาทเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้นะคะ นี่เลยเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำสวยๆนะมีพนักพักแขนให้นะคะหน้าจอปาเจโร่ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ สวยๆเลยแอร์ถึงด้านหลังนะคะทุกคนเย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะคันนี้ตัวรถก็ปูพรมมาให้แล้วทั้งคันนะจ๊ะ สวยๆเลยหัวน็อตซอกประตูนะคะเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเดิมๆโรงงานนะคะ สวยๆนะ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากทุกคนเพราะว่ารถสวยจริงเนาะปี 14.15 และไมล์แค่140,000นะคะทุกคนไมล์แค่140,000นะนี่เลยตัวยางดันลอปนะคะทุกคน สวยงามมากเป็นยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นนะจ๊ะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 17 ในส่วนของแชสซีนะคะเดิมๆบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะสวยงามมากนะคะ ด้านท้ายนะคะได้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายฮาโลเจนนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ 4 จุดนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้นะ นี่เลยโลโก้ Mitsubishi สวยงามนะคะกล้องมองหลังช่วยในการถอยจอดนะคะที่ปัดน้ำฝนเส้นไฟฟ้าไฟเบรกดวงที่ 3 นะมีให้ครบ มาดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะอู้สวยมากทุกคนรถ7ที่นั่งนะคะอันนี้เดิมทีเป็นเบาะนะคะทุกคนอันนี้คือเบาะเนาะแต่ว่าพับลงไปก็จะเป็นที่วางของได้นะคะ สวยงามมากแอร์นะคะแอร์3ตอนเลยหน้ากลางหลังนะคะเย็นฉ่ำถึงด้านหลังนะคะคันนี้ฉ่ำๆกันทั้งคันเนาะสวยๆสามารถพับได้ได้พื้นที่ในการเก็บของมากขึ้นนะคะมาดูหัวน็อตกัน ไล่ไปเลยนะคะหัวน็อต สวยเดิมนะฝาท้ายเดิมแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่เลย เดิมๆทั้งคันนะคะ พี่ๆท่านไหนเนาะสนใจปาเจโร่คันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย 70 สี่แยกมีนบุรีนะคะ สวยๆเลย ยางดันลอปให้ทั้ง 4 เส้นเป็นยางปี 21 ใหม่ๆ ใช้ยาวๆนะคะ แม็กมากับแม็กขอบ 17 นะคะทุกคน มือจับประตูสีโครเมียมโลโก้ Pajero Sport นะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ ที่นั่งนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังอีกฝั่งนะคะ ปูพรมให้ทั้งคันทุกคน สวยมากนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี ปูพรมรถมาก็คือรักรถแบบไม่ธรรมดานะคะทุกคน สวยมากนะคะ รถบ้านแท้นะ รถบ้านแท้ให้เลยคันนี้ พี่ๆท่านไหนเนาะหารถครอบครัวใช้ในครอบครัวอยู่นะคะ ก็โทรได้เลย 096-139-7655 นะจ๊ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องมินได้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า Pajero Sport นะคะ 2.5 GT สีน้ำตาลนะคะ ปี 2014 จด 2015 นะคะ ราคา 515,000 บาทเท่านั้นเองจ้า 515,000 บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กัน พี่เบอร์เปิดห้องเครื่องให้หน่อย เบอร์ เธอ เบอร์ เปิดห้องเครื่องให้หน่อย <laughs> พลขับนะคะ มัวแต่คุย <laughs> พลขับคาแต่ฝอย เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะจ๊ะ เริ่มต้นกันที่หัวน็อตนะคะ หัวน็อตสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะ เป็นฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆนะ ได้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้เครื่องก็ Common Rail DID นะคะ ทุกคนสวยๆเดิมๆนะคะ โลโก้ Mitsubishi สวยงามชัดเจนแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ รถเดิมมากทุกคน นี่เลย ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขแต่อย่างใดนะคะ สวยงามเดิมๆทั้งคันนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มินมาได้เลยนะคะ กดไปที่ description ด้านล่างเนาะก็จะมีลิงก์ไลน์ของน้องมินอยู่นะคะ นี่เลย Pajero คันนี้ 2.5 GT นะคะ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะ ทักมาคุยกับมินก่อนนะคะ ว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ นี่เลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย พี่ๆท่านไหนอยากออกรถ0 บาทนะคะ ก็สามารถปรึกษามินได้เลยนะจ๊ะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะคะ ไปสู่ 4,000 Subscriber ด้วยกันค่ะ